กราบสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ ก็มันหลบหนีคุณครูอาจารย์กันนะครับทุกคนดูอาจารย์ อาจารย์หรือเปล่าไม่รู้ใครวะ แล้วก็ต้องหลบหนีกันนะครับ หาทางออกก่อน นี่ตามท่อน้ำเลยนะครับทุกคน ต่อไปที่ไหนต่อวะ เก็บเงินก่อน มีเงินแล้วห้าใบ ไปที่ไหนต่อ มีเงินเยอะจังวะ เฮ้ยคุณปู่ได้ยินเสียง ไม่ใช่คุณปู่ดิคุณอาจารย์ได้ยินไม่มีการออกจากชั้นเรียน หมดเวลาคือ โอเคได้เวลาหลบหนีกันหลบหนีอาจารย์ อาจารย์โหดร้ายโอ้ดู นี่อะไรวะ อวกาศเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่อวกาศไม่ใช่ ต่อไปแล้วก็ตกมาจากท่อนะแล้วก็น่าจะเดินตาม การกำจัดของเสียห้องเก็บของ เดินตาม พิซซ่าไป ก็ขึ้นมาบันได มีคนพูดคุยกันโอ้เงิน ได้สี่สิบห้าห้าสิบห้าบาท โอ้โหไม่น่าตกตามเพื่อนเลยกู เราก็ต้องเดินไปแบบ อย่างระมัดระวังนะคะ นี่มาถึงแล้ว เราก็ต้องเปิดทางออกเปิดประตูก่อนนะคะ ประตูเปิดยังไงทุกคน อ๋อ ทำตามเปลือกกล้วย แล้วก็ต้องเดินตามเปลือกกล้วยนะครับทุกคน เฮ้ยอาจารย์มาอาจารย์มาเอ้ยไม่ใช่ถังถังขยะพิซซ่ามา อันนี้มันคือร้านอะไรวะ มันคืออาจารย์หรือว่าร้านพิซซ่าวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็พูดมั่วไปนะ มาจ้า เก็บเงินก่อนเงินเยอะจัด อันนี้เราก็ต้องห้ามโดนอันนี้เลยนะคะ มันคืออะไรวะ คืออะไรไม่รู้เหมือนกัน นี่อะไรวะ โคล่า เงินสดไม่พอ ห้องบำรุงรักษาเก็บเงินก่อน เราไปซื้อโคล่าดีไหม กินแล้วได้ไรก่อน อ๋อกระโดดสูงขึ้นไหนวะ อันนี้คือท่อน้ำ ก็ต้องเดินเดินตามท่อไปนะคะ กระโดดสูงขึ้นจริงหรือเปล่า กินโคลาแล้วได้อะไรวะ ได้เสียเงิน นี่ ไปแล้วก็ขึ้นบันไดต่อเลยนะคะ อันนี้คืออะไรวะ ไอ รู้แล้วเราต้องไปปิดสวิตช์นะคะ ตายเรียบร้อย เดี๋ยวเก็บเงินก่อน ปิดสวิตช์นะคะ ไม่มีไอ้น้ำแล้ว แล้วก็กลับไปที่เดิมนะคะ นี่เลย ไม่มีไอพ่นออกมาแล้วนะคะ แต่พวกนี้คือเรา ไม่รอด ไม่รอด อันนี้คืออะไร เราครู เล่นเป็นครูและจับผู้เล่นคนอื่น โอ้โห ต้องใช้สี่ร้อยบาทเลยนะคะ ไม่อะ เราจะเป็นนักเรียนนี่แหละ อันนี้คืออะไรครับเนาะ ต้องหนีครู โอ้โห ครูดุร้ายจัด ครูหัวใหญ่มาก บ้านของนก ครูตามมาแล้วจ้า แต่ตามมาไม่ทันหรอก เพราะเราวิ่งเร็ว อ่า ทุกปีแล้ว เสียใจด้วยค่ะ เสียใจด้วยนะครู แล้วก็จะลงลิฟต์กันนะคะ ลิฟต์เถื่อน โอ้โห ดูรองเท้าดิน่ากลัว ด่านลาวาละเนี่ย ก้อนอิฐ ห้ามโดนลาวานะคะ โอ้โห ยัง ยังพูดไม่ทันจบเลย โดนลาวาแล้วจ้า อึดอ่ะ โอเค เก็บเงินไปเรื่อยๆนี่เลย บันไดขึ้นมาบันไดแล้ว แล้วก็เดินทำตามขั้นตอนเลยนะคะ ขอเก็บเงินก่อน เงินต้องมาก่อนเสมอ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ชีวิตมาก่อนเสมอ เฮ้ย อุ้ย เกือบ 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 อื้อหือ ยังไม่ทันพูดจบเลย นี่จ้า ต่อไป ขึ้นบันไดมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นเตียงนอนเหรอวะ ไม่ใช่เตียงนอนดิ คนอะไรวะ นอนด้านนี้ นี่นะครับ อันนี้อะไรวะ ใช้ขวาน ทุบเหรอ เออ อุ้ย อุ้ย เหี้ยตกใจหมด สีแดงนี่ห้าม ห้ามทุบเลยนะครับ ยังไงเนี่ย เจอแล้วเจอแล้ว มาแล้ว โอ้โห เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อเรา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 ต้องวิ่งเก่งเหรอ ทำไมเรากากแบบนี้อ่ะ เพราะว่า โดนครูล็อกแล้วนะ เราชนะครูแล้ว เก็บเงินก่อน ต่อไปอะไรดี นี่ต้องไปทางไหนอะทุกคน คนอันนี้อ๋อ มาจ้ามานั่งเรือลาวากันจ้า โอ้ดูดูดูเร็วมากทุกคน ไม่เป็นไรนั่งแอคไปดี ยังไงครับเนี่ยยังไงครับยังไง ต้องอยู่เฉยๆนะครับ มาละโอ้โหโดนลาวา อันนี้คือเราต้องหลบหนีที่ไหนก่อน มาเดินตาม ก้อนนี้ เฮ้ย อ๋อ รู้แล้วมันเป็นไอที่ เนี่ยถอยหลัง บันได มันเลื่อนถอยหลัง มา อันนี้คืออะไรก่อน อันนี้คืออะไรอะทุกคน อ๋อ เราต้องกระโดดเท่านั้น เอ้ยหยิบเงินดีครับ เงินต้องมาก่อนเสมอ นี่คืออะไรอะ อันนี้คือเขาให้อะไรนะทุกคน อ๋อเก้าอี้ดนตรี อืม <laughs> โอ้อันนี้เล่นเก้าอี้ดนตรีด้วยคน เพิ่งรู้เนี่ย อันนี้มันมีเกมแบบนี้ด้วย ก็ตึงอ่ะ เราต้องชนะให้ได้ทุกคน ไม่ชนะไม่ยอมนะจ๊ะ อืม <laughs> ชนะแล้วจ้า ชนะแล้วทำอะไรต่อ เอาซ่อง นี่ไง เก็บเงินก่อนนะคะ เงินสำคัญต่อชีวิต ก็เดินทางออกโอ้อันนี้มันใกล้จบแล้วหรอ เอายังยัง คืนคืน นี่เลย อุ้ยมีเงินด้วย เงินคือทุกอย่างไม่ใช่ทุกอย่าง อันนี้อะไรวะ หนึ่งร้อยบาท ซื้อดิ ตายแล้วนะคะทุกคน นี่ คุณครูตายแล้ว ประตูก็ต้องเปิดออกดิ อืมก็แล้วก็เปิดนี่เรามีรถแล้วนะครับทุกคน โต๊ะไปเลยนะคะ โต๊ะบันไดบันไดโต๊ะ นี่อันนี้เราก็ได้ใช้ชีวิตอิสระแล้วนะคะ ไม่ต้อง นี่อ่าแล้วนี่ก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับ